สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ผมขอเชิญทุกท่านรับฟังสปอยภาพยนตร์ปิดตำนานช้างหายใน ต้มยำกุ้ง2คำเตือนคลิปนี้มีสปอยใครที่ชอบฟังสปอยอยู่แล้วก็อย่ารีบปิดคลิปนี้ไปไหนนะครับ ความเดิมจากตอนที่แล้ว ขาม ควานช้างหนุ่ม ผู้สืบทอดวิชามวยจตุรังคบาทในตำนาน นั้นถูกแก๊งมาเฟียชาวจีน ขโมยช้างแสนรักอย่างพ่อใหญ่กับน้องขอนไปที่ซิดนีย์ประเทศออสเตรเลีย แต่ขามก็ทำทุกวิถีทาง เพื่อไปพาช้างของเขากลับบ้าน แต่ยังโชคดีที่ขามได้รับความช่วยเหลือจากจ่ามาร์คตำรวจออสเตรเลียเชื้อสายไทย โดยทั้งคู่นั้นร่วมมือกันถล่มแก๊งมาเฟียผู้ทรงอิทธิพลลงได้ และสามารถช่วยน้องขอนได้ทันเวลา แต่น่าเศร้าที่ขามนั้นต้องสูญเสียพ่อใหญ่อย่างไม่มีวันกลับ หลังจากนั้นขามกับน้องขอนก็ได้กลับมาใช้ชีวิตกันอย่างสงบสุขที่บ้านเกิด จนเวลาผ่านไปเร็วถึง 5 ปี แต่เรื่องน่าเศร้าก็ยังไม่หมด เมื่อพ่อคอยพ่อแท้ๆของขามนั้นป่วยเป็นโรคร้าย และเสียชีวิตไปอย่างกระทันหัน ก่อนตายพ่อคอยได้สั่งให้ขามดูแลขอนให้ดีที่สุด ซึ่งขามก็ตอบรับคำสัญญาด้วยใจที่แน่วแน่ ขณะเดียวกันที่อีกฝั่งของโลกก็กำลังเกิดสงครามกลางเมืองในประเทศกาตานาประเทศที่ถูกแบ่งแยกดินแดนเป็นสองฝ่าย นั่นคือกาตานาฝั่งตะวันตกและฝั่งตะวันออก สงครามกินเวลานานเป็นปี จนกระทั่งองค์การสหประชาชาติได้ร่วมกับ 4 ประเทศฝั่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ประกอบด้วยอินโดนีเซีย สิงคโปร์ บรูไน และประเทศไทย ได้เสนอการเจรจาไกล่เกลี่ยเพื่อยุติสงคราม ซึ่งการเจรจาจะถูกจัดขึ้นทั้งหมด 4 ครั้ง โดยใน 3 ครั้งแรกก็ผ่านไปด้วยดี เหลือเพียงการเจรจาครั้งสุดท้ายที่จะจัดขึ้นที่ประเทศไทย แต่ก็แน่นอนในจำนวนประชากรทั้งหมดของประเทศมักมีคนบางกลุ่มไม่ต้องการคำว่าสันติภาพ ซึ่งก็มีข่าวลือที่แพร่กระจายอย่างหนาหู ว่าจะมีการบุกถล่มงานเจรจาครั้งสุดท้ายทำให้ประเทศไทยต้องติดต่อขอยืมมือเจ้าหน้าที่ฝีมือดีจากประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือจ่ามาร์คที่ได้รับภารกิจมาลงพื้นที่ดูแลการเจรจาของผู้นำกาตานาส่วนอีกด้านหนึ่งขามกับขอนก็ดำเนินชีวิตของพวกเขาต่อไป โดยขามนั้นได้เริ่มสอนมวยจตุรังคบาทให้กับเหล่าเด็กๆไว้ป้องกันตัว แต่ชาวบ้านระแวกนั้นกลับไม่พอใจ เพราะการที่ขามมาสอนมวยบ้าบอ มันทำให้เด็กๆไม่ตั้งใจเรียน และอีกอย่างเวลาขามพาขอนเข้าไปในตลาดข้าวของของชาวบ้านก็มักจะพังเสียหายทางขามพอโดนทัวร์ลงก็ถึงกับหน้าเสีย เขาจึงเลิกล้มที่จะสอนมวยเด็กและแวะไปช่วยงานที่วัดแทน ซึ่งที่นั่นทุกคนจะได้พบกับเพื่อนใหม่ของขาม นั่นก็คือจ๊อบไอ้หนุ่มติ๊งต้องผู้หลงไหลในการประดิษฐ์ที่เพิ่งจะมาขออาศัยอยู่วัดได้ไม่นาน จากนั้นขามก็แวะไปส่งขอนที่บ้าน แต่เขาก็ได้พบกับเสี่ยสุชาติ เจ้าของบางช้างผู้มากอิทธิพลในสมุทรปราการ ซึ่งทางเสี่ยสุชาติก็รู้สึกถูกใจขอนมาก เขาจึงไม่อ้อมค้อมให้มากความ โดยการถามขามว่าจะเอาเท่าไหร่ แต่แน่นอนว่าขามนั้นตอบว่าไม่ขายพอเสี่ยสุชาติได้เห็นความดื้อด้านของขามก็ถึงกับโมโห จึงพูดจาดูถูกขามสารพัดและทิ้งนามบัตรไว้ให้ขาม จากนั้นเขาก็จากไป ส่วนทางขามก็ยังติดธุระต้องไปทำในหมู่บ้าน เขาจึงวานให้จ๊อบอยู่เป็นเพื่อนขอนสักพัก แต่หลังจากที่ขามกลับมาถึงบ้าน เขาก็พบว่าจ๊อบอยู่ในสภาพที่ถูกกระทืบจนยับ แถมข่าวร้ายยิ่งกว่านั้น คือขอนได้ถูกลักพาตัวไปแล้ว ซึ่งขามเองก็พอจะเดาได้ว่านี่ต้องเป็นฝีมือของเสี่ยสุชาติแน่นอน จากนั้นภาพก็ตัดมายังเสี่ยสุชาติที่กำลังโทรคุยงานกับเจ้านายที่ชื่อท่านวินัย ซึ่งการที่เสี่ยสุชาติขโมยขอนมานั้น จริงๆแล้วยังมีคนอยู่เบื้องหลังอีกหนึ่งคน โดยชายปริศนาคนนั้นระบุเจาะจงมาชัดเจน ว่าช้างที่เขาต้องการก็คือขอนเท่านั้น ขณะเดียวกันขามก็บุกมาตามหาขอนถึงบ้านเสี่ยสุชาติ เขาลุยเข้าไปแบบซึ่งซึ่งหน้า เล่นซะพวกลูกน้องเละไม่มีชิ้นดี แต่พอขามมาพบเสี่ยสุชาติ กลับปรากฏว่าเสี่ยแกได้กลายเป็นศพไปเรียบร้อยแล้ว ทางขามก็งงว่าใครเป็นคนฆ่า แต่ความซวยก็บังเกิดเมื่อหลานสาวฝาแฝดของเสี่ยสุชาติที่ชื่อปิงปิงกับซือซือบังเอิญมาพบขามเข้าทำให้ทั้งสองเข้าใจว่าขามเป็นคนฆ่าลุงของพวกเธอ ทั้งคู่จึงพุ่งโจมตีใส่ขามด้วยความโมโห แต่ตอนนั้นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เดินทางมาถึงพอดีทำให้ขามต้องรีบหนีเอาตัวรอด แต่สองฝาแฝดก็กัดไม่ปล่อย วิ่งตามขามไปติดๆแต่ตอนนั้นอาการหอบของซือซือก็กำเริบทำให้ปิงปิงผู้เป็นพี่ต้องใช้สูตรยาฝังเข็มให้น้องทำให้ทั้งคู่ตามขามไม่ทัน ส่วนทางขามก็บังเอิญหนีมาพบกับจ่ามาร์คเข้าพอดี ทั้งคู่ก็ต่างงงว่าอีกฝ่ายมาทำอะไรที่นี่ แต่ไว้ค่อยคุยกันทีหลังจ่ามาร์คได้แอบปล่อยตัวขามไป และแกล้งทำทีว่าถูกคนร้ายเล่นงาน แต่จ่ามาร์คกลับไม่รู้เลยว่า ทั้งสองฝาแฝดกำลังแอบเฝ้ามองเหตุการณ์ทุกอย่างอยู่ตลอด หลังจากทุกอย่างสงบลง เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เข้ามาสรุปสถานการณ์ ซึ่งหลังจากชันสูตรศพเบื้องต้น ทางตำรวจก็สันนิษฐานว่าเสี่ยสุชาติได้เสียชีวิตจากการถูกหมัดกระแทกเข้าที่ร่างกาย 3 จุด แปลง่าย ๆ ก็คือ เสี่ยแกโดนต่อยจนตายนั่นเอง ซึ่งคนที่เก่งถึงขนาดต่อยคนตายได้ ก็ต้องมีแต่คนที่เก่งวิชาต่อสู้เท่านั้น ทางตำรวจจึงสันนิษฐานเพิ่มว่าคนร้ายก็คือขาม แต่ทางจ่ามาก็ยังไม่เชื่อ เพราะคนอย่างขามไม่น่าจะโหดถึงขนาดฆ่าคนตายได้แน่นอน จากนั้นภาพก็ตัดมายังหลังลับของบุคคลสุดอันตราย เขามีนามว่า LC อดีตทหารหน่วยรบพิเศษที่ปัจจุบันผันตัวมาเป็นพ่อค้าอาวุธผู้มากอิทธิพล ซึ่งมันก็เป็นงานที่เสี่ยงพอสมควร LC จึงเริ่มรวบรวมเหล่านักสู้จากทั่วทุกสารทิศมาเป็นลูกน้องใต้บัญชา โดยนักสู้ของ LC ก็มีจำนวนนับไม่ถ้วน แต่ทุกคนนั้นจะมีหมายเลขประจำตัว เพื่อบ่งบอกระดับความแข็งแกร่ง ซึ่งลูกน้องคนสนิทที่เปรียบเสมือนคนรักของ LC ก็คือ Number 20 สาวนักสู้สุดแกร่ง ผู้มีพร้อมทั้งเสน่ห์และความดุร้าย โดย Twenty นั้นก็รัก LC มากกว่าสิ่งใดในชีวิต เพราะในอดีต LC เป็นคนช่วยชีวิตเธอไว้จากการโดนข่มขืน และถ้าถามว่า LC เกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องนี้ ขอบอกเลยว่าเกี่ยวสุดๆ เพราะ LC ก็คือชายปริศนาที่สั่งให้เสี่ยสุชาติขโมยขอนมานั่นเอง เมื่อแผนขั้นแรกสำเร็จต่อไปก็ถึงแผนการขั้นที่ 2 LC ได้สั่งให้ลูกน้อง ติดต่อไปยังแก๊งมอเตอร์ไซค์ในสมุทรปราการ เพื่อให้พวกมันไล่ล่าตัวขาม แต่เพื่อกันแผนผิดพลาด LC ได้ส่งนักสู้สุดแกร่งตามไปจัดการ นั่นก็คือ Number 2 จากนั้นภาพก็ตัดมาทางจ่ามาร์คที่แอบติดต่อขามให้ไปพบที่ safe house ส่วนตัว ซึ่งขามก็อธิบายทุกอย่างให้จ่ามาร์คฟัง พอจ่ามาร์ครู้ว่าขอนโดนจับไป ก็ถึงกับหงุดหงิด นี่มันช้างหรือแมววะ ถึงได้หายได้หายดีขนาดนี้ ส่วนจ่ามาร์กเองก็อธิบายว่า วันพรุ่งนี้จะมีการเจรจาสันติภาพของสองผู้นำประเทศกาตานา ซึ่งทางกรมตำรวจไทยก็ติดต่อขอให้จ่ามาร์คลงพื้นที่มาช่วยดูแลงานนี้ จนเมื่อเช้าดันเกิดเรื่องที่บ้านเสี่ยสุชาติเข้าเสียก่อนจ่ามาร์คจึงต้องแวะมาควบคุมสถานการณ์ และขณะที่ทั้งคู่กำลังคุยกัน ปิงปิงกับซือซือที่แอบตามจ่ามาร์คมา ก็บุกโจมตีขามทันที และเหตุการณ์ก็ยิ่งวุ่นวาย เมื่อแก๊งมอเตอร์ไซค์ของ LC โผล่มาโจมตีพวกเขา ซึ่งจำนวนของพวกมันก็ไม่ใช่น้อยๆเลย ถ้ายังก่อกลุ่มกันต่อไป มีหวังเสร็จพวกมันแน่ ขามกับจ่ามาร์คจึงจำเป็นต้องแยกกันหนี ส่วนสองฝาแฝดเองก็รีบหนีกลับไปตั้งหลักเช่นกัน แต่คนที่เจองานหนักสุดก็หนีไม่พ้นขาม เขาโดนพวกมันไล่ขยี้อยู่บนดาดฟ้า ขามจึงใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์ และไล่เก็บพวกมันไปทีละคัน แต่ยิ่งเขาจัดการพวกมันไปเท่าไหร่ ก็ดูเหมือนจะไม่หมดสักที ขามจึงเปลี่ยนแผนหนีลงข้างล่าง และก็เหมือนหนีเสือป่าจระเข้ขามได้ถูกพวกแก๊งมอเตอร์ไซค์หลายสิบคัน ไล่ล่าไปตามถนน จนการจราจรเริ่มวุ่นวาย และแค่นั้นยังไม่พอ พวกมันยังใช้รถซิ่ง ไล่ขยี้ขามไปตลอดทาง และถึงแม้ขามจะอดทนจัดการพวกมันไปได้เกือบครึ่ง ความซวยก็ยังไม่หมด ขามถูกพวกมันไล่ล่าไปจนถึงสะพานกาญจนาภิเษกแถมเขายังพลาดตกจากสะพาน ซึ่งดูยังไงก็ไม่รอด แต่เดชะบุญคุณพระช่วยขาของขามบังเอิญถูกเชือกรัดไว้พอดีทำให้เขาสามารถหนีรอดมาได้อย่างปาฏิหาริย์ส่วนคนที่หนีไม่รอดก็คือจ่ามาร์คพวกแก๊งมอเตอร์ไซค์ได้จับเขายัดใส่ท้ายรถ แถมยังนำมือถือของจ่ามาร์คส่งข้อความหาขาม เพื่อล่อให้เขามาพบที่อู่ต่อเรือ ทางขามที่ได้รับข้อความก็รีบมุ่งหน้าไปทันที แต่พอขามมาถึง เขาก็ต้องเผชิญหน้ากับเหล่านักสู้ที่ LC ส่งมา รวมถึง Number 2 ที่เตรียมกล้องวิดีโอมาอัดคลิปการต่อสู้เก็บไว้ดูเล่นๆ แต่ก่อนที่ทุกคนจะเริ่มบรรเลงความมัน ปิงปิงกับซือซือก็โผล่มาเพื่อจัดการขาม แต่ทั้งสองฝาแฝดก็ไม่ยอมให้ใครฆ่าขามเด็ดขาด เพราะพวกเธอจะเป็นคนฆ่าเขาเอง ทั้งคู่จึงช่วยขามจัดการเหล่านักสู้ของ LC จนกระทั่งพวกตัวประกอบพลาดท่าแพ้ แต่ศัตรูสุดน่ากลัวก็ยังรอพวกเขาอยู่ Number Two ตั้งกล้องอัดคลิป และตรงเข้าจัดการซือๆด้วยท่าไม้ตายหมัดปิดวิญญาณ นั่นคือการชกที่หน้าอกต่อด้วยหน้าท้อง และปิดฉากโดยการชกที่หัวอย่างจังทำให้ซือๆตายคาที่อย่างน่าเวทนา พอปิงปิงเห็นน้องสาวถูกฆ่าต่อหน้าต่อตา เธอก็ตรงเข้ามาจัดการ Number Two แต่เธอก็สู้มันไม่ได้ทำให้ขามต้องยื่นมือเข้าช่วย ก่อนที่ปิงปิงจะถูกมันฆ่าตายไปอีกคน ทาง Number Two ก็ถูกใจมาก เพราะมันต้องการตัวต่อตัวกับขามอยู่แล้ว ทั้งสองลองเชิงกันไปมาระยะหนึ่ง พออุ่นเครื่องเสร็จ พวกเขาก็บรรเลงความมันซัดอาวุธใส่กันแบบไม่ยั้ง ต่างฝ่ายรุกรับกันไปมา อย่างไม่มีใครยอมใคร แต่ขณะที่ขามกำลังได้เปรียบ ปิงปิงก็ดันเข้ามาขวาง จนขามพลาดท่า โดนเข็มยาชาของปิงปิง เหตุการณ์เลยพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือ ทั้งปิงปิงและขามโดน Number Two อัดเละ ขามนั้นพ่ายแพ้หมดรูป แต่ทาง Number Two พอเห็นเข็มยาที่ปักที่คอของขาม มันก็ไม่พอใจ เพราะ Number Two ต้องการชนะขามแบบใสสะอาดและสมศักดิ์ศรี แต่เรื่องการดวลช่างมันก่อน Number Two ได้จับขามกลับมาที่รังลับของ LC ได้ตามแผน โดย LC ได้จับขามใส่เครื่องช็อตไฟฟ้าเพื่อกันเหนียว พอขามได้สติ LC ก็แนะนำตัว และอธิบายแผนการทุกอย่างให้ฟังตามภาษาตัวร้าย ว่าเขานั้นชื่นชมขามมาก เพราะขามคือตำนาน ชายผู้ถล่มแก๊งมาเฟียจีนที่ซิดนีย์เพื่อช่วยช้างของตัวเอง ยอดนักสู้อย่างขาม ไม่ควรไปใช้ชีวิตแบบคนบ้านนอก LC จึงวางแผนเพื่อนำตัวขามมาเป็นลูกน้อง โดยการสั่งให้ท่านวินัยกับเสี่ยสุชาติ ขโมยขอนมา เพื่อล่อให้ขามมาที่สมุทรปราการ จากนั้น LC ก็สั่งให้ Number Two ไปฆ่าเสี่ยสุชาติทิ้งเพื่อปิดปาก และตอนนี้แผนทุกอย่างก็ไปได้สวย เหลือเพียงแค่ขามตอบตกลงเท่านั้น แต่ถ้าขามไม่ยอม เพื่อนทุกคนของขามจะต้องตาย นั่นพอ LC ได้สั่งให้ลูกน้อง ไปจับตัวจ๊อบมาเป็นที่เรียบร้อย LC จึงยิงจ๊อบทิ้ง เพื่อเป็นการเชือดไก่ให้ลิงดู แต่ถ้าขามยังไม่ยอมอีก ขอนก็คือลายต่อไป LC เลยใช้รีโมทกดปุ่มช็อตไฟฟ้าแรงสูงใส่ขอน แต่รีโมทดันกดไม่ติด LC จึงสั่งให้จ๊อบลุกขึ้นมาซ่อมรีโมทให้อ้าว สรุปแล้วเหตุการณ์ทั้งหมดเมื่อกี้ มันคือการแสดงล้วนๆ จริงๆ แล้วจ๊อบนั้นเป็นลูกน้องของ LC มาตั้งแต่ต้น โดย LC ได้ส่งจ๊อบไปแฝงตัวอยู่ในหมู่บ้านของขามเพื่อเก็บข้อมูล จ๊อบจึงเซอร์ไพรส์ขามด้วยการช็อตไฟฟ้าทั้งขามและขอนพร้อมๆกัน และถ้าขามยังไม่ยอมเป็นลูกน้องของ LC จ๊อบก็จะช็อตไฟฟ้าทั้งคู่ไปเรื่อยๆ ขามที่กลัวขอนจะเป็นอันตราย เขาจึงจำเป็นต้องตอบรับข้อเสนอ LC ก็ดีใจ พร้อมมอบตาหมายเลขประจำตัวให้ขาม นั่นคือหมายเลข number one สุดยอดนักสู้สุดแกร่งที่สุดของ LC ได้ถือกำเนิดขึ้นแล้ว ซึ่งก็ยังไม่หมดแค่นั้น LC ยังมีงานใหญ่ให้ขามทำถ้าขามทำสำเร็จ เขาสัญญาจะมอบขอนคืนให้ที่ภูเก็ตพรุ่งนี้ โดยงานที่ว่าก็คือขามต้องบุกไปฆ่าท่านวินัยทิ้งให้เขา แต่ขณะนั้นเอง พวก LC ไม่รู้ตัวเลยว่า มีสายของตำรวจแอบแฝงตัวเข้ามาอยู่ในกลุ่ม โดยนายตำรวจหนุ่มได้ถ่ายคลิปเหตุการณ์ทั้งหมดเอาไว้เรียบร้อย แต่พอเขาจะกดส่งข้อมูลทุกอย่าง เขาก็ถูกทเวนตี้บุกเข้ามาฆ่าถึงในห้อง เพราะเธอนั้นจับได้ว่าเขาคือสายตำรวจนั่นเอง จากนั้นภาพก็ตัดมาทางจ่ามาร์คที่ถูกพวกแก๊งมอเตอร์ไซค์จับตัวไว้ แต่ก็ยังโชคดี ที่ปิงปิงบุกมาช่วยเขาไว้ได้ทัน โดยการที่ปิงปิงยอมมาช่วย ก็เพื่อจะใช้จ่ามาร์คติดต่อไปทางเจ้าหน้าที่นิติเวชเพื่อขอดูศพลุงของเธอ หลังจากที่ปิงปิงฟังคำอธิบายลักษณะการตาย เธอก็มั่นใจทันที ว่าคนที่ฆ่าลุงกับน้องสาวของเธอ ก็คือไอสารเลว number two อย่างแน่นอน และจังหวะนั้นทีมตำรวจสากลก็เดินทางมาถึงพอดีทำให้ปิงปิงต้องรีบหนีออกจากโรงพยาบาล ส่วนจ่ามาร์คก็ได้กลับเข้าทีมเพื่อปฏิบัติงานต่อ ซึ่งทีมตำรวจสากลก็อธิบายข้อมูลที่ได้มาให้จ่ามาร์คฟัง ว่าเหตุการณ์การตายของเสี่ยสุชาตินั้น มีพ่อค้าอาวุธชื่อมิสเตอร์ LC อยู่เบื้องหลัง ซึ่งไม่แน่ คนที่จะถูกฆ่ารายต่อไป อาจเป็นท่านวินัย หุ้นส่วนธุรกิจของเสี่ยสุชาติก็ได้ โดยทางตำรวจได้สันนิษฐานว่า LC อาจเป็นคนจ้างให้ขาม ไปฆ่าเสี่ยสุชาติกับท่านวินัย แต่ยังไงเสีย ตอนนี้ทีมตำรวจก็กำลังมุ่งหน้าไปคุ้มกันท่านวินัยแล้ว จากนั้นภาพก็ตัดกลับมาทางขามที่กำลังเริ่มภารกิจบุกเข้าไปในบริษัทของท่านวินัย โดยขามก็บุกเข้าไปอย่างง่ายดายจนสามารถเข้าถึงตัวท่านวินัยได้ แต่ตอนนั้นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้บุกล้อมขามไว้หมดทุกด้าน ขามที่หมดทางหนีเลยมาหยุดอยู่ที่ดาดฟ้า พร้อมจับท่านวินัยเป็นตัวประกัน ทางจ่ามาร์คที่เพิ่งมาถึง จึงพยายามบอกให้ขามใจเย็นๆแล้วมาคุยกันดีๆ แต่ขามก็ไม่มีเวลาคุยในตอนนี้ ขามจึงใช้มีดเชือดคอท่านวินัย และพาตกลงไปในสระน้ำด้านล่าง แต่จริงๆแล้ว ขามไม่ได้เชือดคอท่านวินัยแต่อย่างใด ขามเพียงแค่ตัดผ้าเนคไทของท่านวินัยเท่านั้น ส่วนทางเจ้าหน้าที่ก็แบ่งกำลังไล่ล่าตัวขาม แต่หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ ทุกคนจึงถอนกำลังกลับไปคุ้มกันท่านวินัยแทน ส่วนจ่ามาร์คทางกรมตำรวจได้สืบทราบมาว่าจ่ามาร์คกับขามเคยรู้จักกันมาก่อนเมื่อ 5 ปีที่แล้ว สารวัตรจึงขอถอดจ่ามาร์คออกจากภารกิจ และขอให้เขาเดินทางกลับซิดนีย์ไปซะ ซึ่งแน่นอนว่าจ่ามาร์คไม่ทำตามอยู่แล้ว หลังจากที่พวกตำรวจกลับไปจนหมด ขามก็โผล่มาหาจ่ามาร์คเพื่ออธิบายทุกอย่าง พร้อมทั้งโชว์เครื่องช็อตไฟฟ้าที่หลังให้ดู และเมื่อจ่ามาร์คเข้าใจเรื่องราวทั้งหมดจ่ามาร์คก็รู้ทันทีว่า LC จะต้องมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเจรจาสันติภาพของผู้นำประเทศกาตาน่าอย่างแน่นอน เพราะการเจรจาจะถูกจัดขึ้นที่ภูเก็ต ทางเดียวที่จะรู้แผนของพวกมัน ก็คือเราต้องบุกไปที่นั่นจ่ามาร์คจึงรีบถอดเครื่องช็อตไฟฟ้าให้ขาม และทั้งคู่ก็พร้อมลุยภารกิจสุดท้ายที่ภูเก็ต จากนั้นภาพก็ตัดมาทาง LC ที่รอต้อนรับเหล่าทหารจากประเทศกันตานาซึ่งตรงจุดนี้แผนการของ LC ก็เริ่มกระจ่าง เนื่องด้วยเหล่าทหารหัวกบฏพวกนี้ได้วางแผนยึดอำนาจจากสองผู้นำกันตานาทั้งฝั่งตะวันออกและตะวันตก ซึ่งก็ได้โอกาสเหมาะที่ทั้งสองผู้นำจะมาร่วมเจรจาสันติภาพกันที่ไทย พวกทหารหัวกบฏจึงวางแผนจ้าง LC ให้หาทางกำจัดทั้งสองผู้นำทิ้ง เพื่อที่พวกมันจะได้ยึดครองกาตาน่าทั้งประเทศ ซึ่งทาง LC ก็ได้เตรียมแผนทั้งหมดไว้เรียบร้อย นั่นคือการให้ไอ้จ๊อบติดตั้งระเบิดไว้ในงาของขอน และให้ทเวนตี้ปลอมตัวเป็นนักแสดงโชว์เพื่อนำพวงมาลัยที่ใส่ที่จุดชนวนระเบิดไปมอบให้กับสองผู้นำ เมื่อไรที่พวกเขานำพวงมาลัยเข้าใกล้งาของขอน มันก็จะระเบิดเป็นโกโก้คันทันที จากนั้นภาพก็ตัดมาทางปิงปิง ที่แอบตามพวกลูกน้องของ LC มาถึงภูเก็ต เธอได้ตัดสินใจบุกเดี่ยวเข้าไป เพื่อหาตัว Number Two แต่ก็ต้องยอมรับว่ายังไงเธอคนเดียวก็ไม่ไหว ปิงปิงต้องรับมือกับพวกนักสู้สุดแกร่งหลายคน แต่ก็โชคดีที่ขามมาช่วยเธอได้ทัน ซึ่งขามก็ยังโชว์โหดซัดกับพวกมันตัวคนเดียวอย่างสบายๆ แต่เหตุการณ์ก็เริ่มแย่ลง เมื่อ Number Two ออกโรงมาสู้ด้วย ปิงปิงจึงใช้โอกาสนี้ตัวต่อตัวกับมัน ซึ่งก็รู้กันอยู่ว่าเธอสู้มันไม่ได้อยู่แล้ว แต่ยังดีที่ปิงปิงมีแผนกันเหนียว นั่นคือการกระแทกถังน้ำมัน ให้หกกระจายไปทั่วบริเวณ และจุดไฟกันทาง ไม่ให้ Number Two เข้ามาฆ่าเธอได้ทำให้ Number Two ที่เริ่มเบื่อ ก็ยอมล่าถอยไป ส่วนทางขามที่สู้อยู่ก็ต้องงง เนื่องจากทั้งห้องเกิดไฟไหม้ เขาจึงเอาเท้าจุ่มไฟ เพื่อใช้ท่าลูกเตะเพลิง เข้าจัดการเหล่านักสู้สุดร้ายกาจทั้ง 3 การต่อสู้ดำเนินไปในห้องแห่งเปลวไฟ แล้วในที่สุดขามก็สามารถเอาชนะพวกมันได้ แต่ก็ยังไม่ทันจะได้พักหายใจ Number Two ก็วิ่งตรงเข้ามาเล่นงานขาม จนแทบตั้งหลักไม่ทัน จึงเกิดเป็นการ rematch สุดมันที่ไม่มีการออมมือ Number Two อัดขามแบบไม่ยั้งเพื่อพิสูจน์ว่าเขานั้นเหนือกว่า แต่ทางขามเองก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆ เขาได้ใช้ทักษะมวยจตุรังคบาทจับจังหวะการเคลื่อนไหวของ Number Two จนขามเริ่มเป็นต่อ แต่ระหว่างที่ทั้งคู่กำลังซัดกันนัวเนีย พวกเขาก็พาตกลงมาที่ชั้นใต้ดิน แต่นั่นก็ยังไม่รู้ผล แถมยังมีพวกลูกน้องมาเสริมทัพให้ Number Two อีกระลอกหนึ่ง แต่ทั้งขามก็คว่ำพวกมันลงอย่างไม่ยากเย็น และในตอนนั้นเองที่ขามพลาดทำเท้าเปียกน้ำถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ เพราะจุดที่เขายืนอยู่ก็คือทางเดินรถไฟฟ้าใต้ดิน ถ้าขามขยับตัว เขาจะถูกไฟฟ้าช็อตทันที พอ Number Two เห็นแบบนั้นจึงขอวัดใจ ด้วยการเอาเท้าจุ่มน้ำตาม นี่จะเป็นการต่อสู้ที่สมศักดิ์ศรีที่สุด รอบนี้มีดีอะไรใส่มาไม่ต้องยั้ง ทั้งคู่แลกหมัดพร้อมโดนไฟช็อต เล่นเอาซะตัวชาไปตามๆกัน โดยทาง Number Two ก็จะใช้ท่าหมัดปิดวิญญาณเผด็จศึก แต่ขามที่รู้จุดบอดของท่าก็ได้ใช้ศอกป้องกันเอาไว้ได้ และเมื่อ Number Two เสียจังหวะ ขามก็ปิดฉากกระโดดทิ้งตัวใส่ศอก เอาชนะ Number Two ไปได้อย่างสวยงาม แต่ความวุ่นวายที่เกิดขึ้นภายในตึกก็ทำให้เหล่าทหารหัวกบฏไม่พอใจ ที่คนของ LC ทำงานไม่ได้เรื่อง พวกมันจึงเดินทางกลับพร้อมพูดทิ้งท้ายว่า ถ้า LC จัดการสถานการณ์ทั้งหมดไม่ได้ ทางเราจะขอยกเลิกสัญญาทั้งหมด LC จะไม่ได้เงินเลยแม้แต่แดงเดียว นั่นทำให้ LC โมโหมาก ที่ขามโผล่มาทำลายงานของเขาทุกอย่าง LC จึงพา 24 ลงไปจัดการขาม แต่ 24 ก็โดนซัดทีเดียวจอด LC จึงทนไม่ไหวลงมือจัดการขามเอง ซึ่งขอบอกเลยว่าขามเจอศึกหนักเข้าแล้ว ถึงแม้ขามจะเป็น number one แต่ LC ก็คือ Mister Number Zero ซึ่ง LC มันก็เก่งโคตรๆมันระเบิดความบ้าอัดขามแบบไม่ยั้ง จู่โจมทั้งบนและล่าง สลับการลุกลับอย่างมีชั้นเชิง พร้อมบอกแผนการเรื่องการใส่ระเบิดไว้ในงาของขอน วันนี้ขามต้องตายไปพร้อมกับช้างที่เขารัก พอขามได้ฟังก็ฮึดแรงที่ยังเหลือ โจมตีใส่ LC คืนอย่างสุดกำลัง จนกระทั่งทั้งคู่พลาดร่วงลงมากระแทกพื้น ฝ่าย LC ที่หัวฟาดเต็มๆ ก็หน้ามืดสลบไป โชคดีที่ขามยังพอมีสติ เขาจึงรีบโทรหาจ่ามาร์คให้หยุดการเจรจาสันติภาพ เพราะในงาของขอนนั้นมีระเบิดซ่อนอยู่ ทางจ่ามาร์คเมื่อรู้ข้อมูล ก็ทำทุกวิถีทางเพื่อหยุดการระเบิด โดยจ่ามาร์คได้ตะโกนบอกทุกคนทั้งงาน ว่าที่นี่มีระเบิด นั่นทำให้แขกในงานต่างตื่นตกใจ และวิ่งหนีไปคนละทิศคนละทาง ส่วนขามที่ตามมาทัน ก็บังเอิญมาเจอไอ้จ๊อบพอดี เขาจึงบังคับให้มันบอกวิธีปลดระเบิด แต่จ๊อบก็บอกว่าวิธีปลดไม่มี ถ้างาหลุดเมื่อไหร่ก็คือระเบิดทันที นั่นทำให้ขามกับจ่ามาต้องหาวิธีเอาระเบิดออกกันเอง แล้วภาพก็ตัดมาทางทเวนตี้ที่รีบมาหา LC เพื่อบอกว่าแผนทั้งหมดพังไม่เป็นท่า ตอนนี้มีทางเดียวคือเราต้องรีบหนี แต่ LC ก็ไม่ยอมฟังเลยแม้แต่นิด ทเวนตี้จึงพยายามพูดเตือนสติ LC แต่ LC กลับโมโหจนสติหลุด เผลอบีบคอทเวนตี้จนเธอขาดใจตายคามือของเขา ตอนนี้ LC ไม่สนอะไรทั้งนั้น นอกจากการได้ฆ่าขามให้ตายคามือ ซึ่งมันก็ตามขามมาเร็วจริงๆ LC ตรงเข้ามาอัดขามกับจ่ามาร์กจนยับ แต่ยังดีที่ปิงปิงตามมาช่วยทั้งคู่ได้ทัน และทุกอย่างก็ยิ่งแย่ลง เมื่อ Number Two ไม่ยอมรับที่ตนเองแพ้ มันจึงตรงเข้ามาช่วย LC กระทืบขาม ถึงแม้ปิงปิงกับจ่ามาร์กจะช่วยกันขัดขวางก็ไม่ไหว ปิงปิงจึงใช้แผนสุดท้าย คือการให้จ่ามาร์กล็อกตัว Number Two เพื่อหาจังหวะใช้เข็มยาชาปักที่ตัวมัน และแผนนี้ก็สำเร็จ พอ Number Two โดนยาเข้าไปก็ถึงกับอ่อนแรง ปิงปิงจึงใช้โอกาสนี้ จัดการ Number Two จนคอหักตายอย่างอนาถถือเป็นการแก้แค้นที่สะใจที่สุดของปิงปิง ส่วนทาง LC ที่อัดขามจนลงไปกอง ก็พยายามดึงงาของขอนออก แต่ทั้งขามก็ผิวปากส่งสัญญาณ ให้ขอนยกตัว LC ขึ้นฟ้า และขามก็กระโดดใส่เข่ามันอย่างสุดแรง จนงาของขอนหลุดทำให้ LC กระเด็นขึ้นฟ้าระเบิดตายกลางอากาศ ส่วนขอนกับขามที่เผลอโดนแรงระเบิดกระแทกใส่ พวกเขาก็พลาดตกลงไปในทะเล แต่เดชะบุญคุณช้างช่วย ทั้งสองก็ยังรอดชีวิตมาได้ ถือเป็นการจบภารกิจกู้วิกฤตระดับชาติอย่างสมบูรณ์ ปิงปิงได้แก้แค้นให้ลุงกับน้องสาวจ่ามาร์คทำภารกิจช่วยเหลือผู้นำประเทศกาตาน่าได้สำเร็จ ส่วนขามก็ได้น้องชายสุดที่รักคืนอย่างปลอดภัย แล้วหนังของเราก็ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับต้มยำกุ้ง 2 แล้วหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไป 5.3 คะแนน ส่วนคะแนนทางเว็บมะเขือเน่า ฝ่ายนักวิจารณ์ให้ไป 17%และฝ่ายคนดูทั่วไปอยู่ที่ 32%เกร็ดความรู้เล็กน้อย ข้อที่ 1 ต้มยำกุ้ง 2 เข้าฉายในวันที่ 23 ตุลาคม พศ 2556 และกำกับโดย คุณปรัชญาปิ่นแก้ว ข้อที่ 2 หนังเรื่องนี้ใช้ทุนสร้างไปราวๆ 500 ล้านบาท แต่สามารถทำรายได้ไปเพียงแค่ 104 ล้านบาททั่วโลกเท่านั้น และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ และกดปุ่มติดตามเอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ ที่จะตามมาในอนาคต หากมีข้อติชม ก็เชิญคอมเมนต์มาที่ด้านล่าง แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ